ชาวราศีมังกรครับ ตอนนี้ดาวเสาร์นะฮะโคจรวิปริตอยู่นะครับ ดาวเสาร์คือดาวประจำตัวของเราเองเลยนะครับ ฉะนั้นเมื่อโคจรวิปริตนะครับ จริงๆดาวเสาร์มันคือดาวความมั่นคงของ บ้านเมืองของแผ่นดินนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าเออทำไมช่วงเนี้ยปัญหาเรื่องวุ่นวายนะครับ เกิดขึ้นไปทั่วนะฮะ ดาวเสาร์ดวงนี้โคจรถอยหลังอยู่ด้วยนะครับ หนึ่งนั้นนะฮะคือปัญหาตรงนี้ ทีนี้ครับ พอเรามาดูเรื่องของดวงคนก็คือดวงเราบ้างนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยมันกระทบอะไรเราบ้างนะฮะ เพื่อนๆก็มีข้อสังเกตดังกล่าวตามนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทางแก้ทางออกด้วยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วอย่าเพิ่งจิตตกนะ โหทำไมเรื่องที่ต้องระวังเรื่องที่ต้องชะลอ มันทำไมฟังแล้วเครียดจังนะฮะ อันนี้เฉพาะเอาเรื่องที่มันต้องระวังแล้วก็ชะลอเรื่องที่ดีๆยังไม่พูดนะฮะ เอาไว้คลิปอื่นนะครับ โอเคนะฮะว่าเรามีทางออกให้ด้วยแหละ ข้อแรกครับมันจะเป็นช่วงที่ เราจะกังวลนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกงานการเข้าสังคม เราจะกังวลที่ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะฮะมันเข้ามาหลายๆอย่าง พร้อมๆกันนะครับ ผมเลยมองว่าคำว่าต้องระวังก็คือ อย่าประมาทนะครับ อะไรที่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเรานะครับ พยายามรีบเคลียร์รีบเร่งรีบทำให้เสร็จเร็วไวนะครับอันนี้คือจังหวะที่เด่นหรือทางแก้ทางออกคือพยายาม อย่าให้งานค้างคานานอ่า งานมันจะทับถมค้างคานะฮะ แล้วก็อีกประการหนึ่งคือมันมีดวงเจอคนที่เขามีปัญหานะครับ เอางานเอาปัญหามาให้เราได้ ช่วยแก้นะฮะเออก็กลายเป็นงานประจำเราก็ต้องแก้แถมปัญหาคนอื่นก็ต้องแก้นะเห็นไหมมันกลายเป็นว่าโอ้ช่วงนี้นะฮะเป็น เดอะ แบก นะครับนะเยอะหน่อยแต่ว่าผลลัพธ์หรือว่าทางแก้ทางออกมันก็มีนะฮะแล้วก็มันก็แก้ปัญหาได้นะครับบางทีคนเรา ฟังแต่ว่าอุปสรรคปุ๊บมันท้อแล้วนะฮะ แต่ทางแก้ทางออกคือโอเคมีคนช่วยเหลือหรือ เดี๋ยวตอนจบก็สวยงามเนี่ยตัวเนี้ยนะครับมันเป็นตัวทำให้เราโล่งโปร่งใจขึ้นอย่างน้อยแล้วก็ตอนจบสวยงามนะครับโอเคฮะ นี่คือข้อแรกนะฮะภารกิจเพิ่มเยอะ เราหา คนมาช่วยหา เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะอะไรมาแก้นะครับปัญหามันจะจบได้ไวนะครับอย่าประมาทนะ โอเคนะครับข้อต่อมาครับข้อสองนะฮะ ปัญหาเก่าๆนะครับมันจะกลับมา อะไรที่มันคาราคาซังบ้างนะฮะเพราะนั้นผมบอกกันว่าดาวเสาร์เนี่ยมันอยู่ยาวนะครับเพียงแต่ว่าเราดูเป็นเดือนๆไปก่อนดีกว่านะฮะเพราะถ้าบอกอยู่ยาวเดี๋ยวมันจะลืมนะครับเอาไปเดือนๆจำง่ายดี เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับ ปัญหาเก่าๆที่มันค้างคาตั้งแต่กรกฎานะครับเพื่อนๆใครที่ฟังคลิปนี้ช่วงเดือนกรกฎา จะได้รู้ว่าโอ้ปัญหาอะไรที่มัน คาราคาซังเนาะเออเนี่ยมันจะมาแสดงออกในช่วงนี้นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังพยายามรีบเคลียร์ งานปัญหาเก่าๆนะฮะหรือหนี้สินนะฮะเพื่อนๆจะหาวิธีทำยังไงให้หนี้สินเบาบางลงนะครับหรือว่าจะหาวิธี ทำไงให้ปัญหาเดิมๆนะฮะหรืองานที่ค้างคามันเสร็จโดยไวก็รีบเร่งทำในส่วนนี้ได้นะครับโอเคนะฮะ ประการต่อมาครับมันเป็นเรื่องของช่วงนี้สังเกตตัวเองดีๆนะฮะเราจะได้รู้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนกับขาดแรงบันดาลใจนะ เหมือนกับมันเหนื่อยๆท้อๆล้าๆนะฮะ มันเหมือนกับความกล้ามันถดถอยออกไปนะฮะเออมันก็กลายเป็นว่าช่วงนี้ครับ มันมีอารมณ์ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ เออฉะนั้นเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าแล้ว อย่างนึงครับดาวเสาร์มันเป็นดาวแห่งความหน่วงนะฮะ ดาวเสาร์พอมันโคจรวิปริตนะฮะมันเลยรู้สึกแบบ กล้าๆกลัวๆนะฮะสังเกตว่าตัวเองช่วงนี้จะตัดสินใจบางอย่างมันลังเลเยอะขึ้นนะครับฉะนั้นนะครับพยายาม หา ข้อมูลก่อนตัดสินใจเสมอนะครับแล้วก็ตัดสินใจปุ้งไปเลยนะฮะ ไม่ไม่ต้องลังเลมากครับผมดูว่าดาวแห่งปัญญาไอเดียหรือคนช่วยหรือแม้แต่ถ้าถ้าตัดสินใจที่แบบหลุดหรือพลาดเนี่ยมันยังกลับมาได้ทันหรืออย่างน้อยมีทางแก้ทางออกนะครับ ฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราหาข้อมูลในสิ่งที่เราต้องตัดสินใจนะครับครบถ้วนเต็มที่ปุ๊บแล้วก็ปึ้งไปเลยนะฮะยังไงเอาไงเอากันนะครับแบบนี้เลยนะฮะ นี่แหละนะครับ เดี๋ยวมันจะ มีเขาเรียกว่ามันจะไปต่อได้งานมันจะไปต่อได้ครับหรือว่ามันก็ทุกอย่างมันจะเดินหน้าได้นะครับนี่คือจุดเด่นที่ให้สบายใจในส่วนนี้ด้วยนะครับ การต่อมาครับในช่วงนี้นะฮะ นี่ผมจะพูดถึงเรื่องของพวกอุปสรรคหรือเรื่องต้องระวังนะฮะหรือเรื่องที่ชะลอนะฮะฉะนั้นมันอาจจะเป็นคลิปที่เออทำไมไม่ค่อยมีอะไรที่แบบชื่นใจเลยเพราะว่ามันเป็นคลิป แยกต่างหากนะฮะเอาเรื่องต้องระวังนะครับ ระวังปัญหากับพี่น้องญาติพี่น้องนะฮะหรือว่า เพื่อนฝูงคนใกล้ตัวนะครับเหมือนกับเราอารมณ์ไม่ค่อยดีนะฮะหรือบางทีเราอารมณ์ดีๆแหละแต่ไปเจอคนช่วงนี้คนใกล้ตัว อารมณ์ไม่ค่อยดีนะฮะ มันก็จะของขึ้นนะฮะมันก็จะทะเลาะเบาะแว้งมันก็จะพานกันได้ ฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเราระวังอารมณ์ในเบื้องต้นก่อนนะ หรือพยายามไม่ทะเลาะเบาะแว้งนะฮะหนักแน่นนะครับ แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรที่แบบใครไม่สบายใจมาฟาดงวงฟาดงานเราเราไม่ต้องมาสวนกลับนะครับ เราถอยออกมากันได้นะครับหรือเราก็ฟังไปเพลินเพลินไปนะฮะเข้าหูซ้ายทะลุขวาไปนะฮะ คืออย่าไปจับต้องเอาอาการหรือคำพูดมาเป็นอารมณ์ไม่งั้นมันจะทะเลาะกันนะฮะ ฉะนั้นเราก็ต้องหยุดสักคนหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะเพื่อนๆชอบทะเลาะเบาะแว้งนะฮะผมก็ไม่เชื่อไม่ชอบหรอกเนาะฉะนั้นครับพยายามเงียบๆแล้วก็มองฟังมันผ่านไปขำๆในใจไปนะฮะเดี๋ยวเขาสบายใจเขาก็กลับมาคุยตามปกตินะฮะ แล้วเราค่อยไป งอแงใช่ไหมเดี๋ยวจะ มาคุยกันที่หลังโอเคนะครับฉะนั้นช่วงนี้เรื่องการทะเลาะนะฮะมันจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งนะครับเรารู้ดวงเพื่อป้องกันนะครับข้อดีอย่างนี้คือมีการเดินทางสั้นๆนะฮะโอเคนะ แต่ว่าระวังเรื่องการเดินทางคือ ระวังไปไม่ทันอ่าระวังเปลี่ยนแผนนัดหมายนะครับมันจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับหลงทางนะครับเพื่อนเคยขับรถหลงทางไหม ผมนี่ประจำเลย ช่วงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางนะฮะขับรถหลงซอยหลงทิศทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ แต่ข้อดีคือสุดท้ายก็ไปถึงเป้าหมายนะครับเบอร์ระวังอย่างคือระวังรถเสียนะเออช่วงนี้ระวังเรื่องของยานพาหนะนะครับแต่เดี๋ยวก็มีวิธีแก้วิธีเคลียร์วิธีจัดการครับเพราะว่าก่อนที่จะถ้าถึงเวลาเพื่อนๆดูซิว่าถึงดิวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือยังถึงดิวต้องเข้าศูนย์ทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยคือแบบดูดีๆบางที อาจจะลืมมานานแล้วนะฮะมันก็ทำให้มีปัญหาได้นะครับโอเคนะครับในเรื่องนี้เนาะ แล้วก็นะครับเรื่องของงานนะครับเพื่อนๆครับอย่างที่บอกว่างานมันจะหนักนะครับผมเลยมองว่าเพื่อนๆจัดลำดับดีๆอะไรควรทำก่อนหลังมันจะช่วยได้เยอะนะครับ ดังนั้นถ้าอะไรที่ยังไม่ต้องรีบร้อนก็โอเค เอาไว้ก่อน อะไรที่มันเร่งๆเอามาทำก่อนโอ้จบสวยงามนะครับสุดท้ายจริงๆครับช่วงนี้ระวังสุขภาพร่างกายนะฮะมีดวงเจ็บคอ ร้อนในเป็นหวัดนะครับมันจะมีเหตุให้เรื่องของ เรียกว่าระบบทางเดินหายใจมีปัญหามีเสมหะนะครับเรารู้ดวงเพื่อรีบป้องกันแก้ไขนะ และทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่รู้ดวงเนี่ยทุกๆอย่างมันจะเกิดขึ้นหลายเรื่องมันก็ทำให้วุ่นวายเสียหายเนาะแต่ถ้าเรารู้ดวงเราป้องกันได้มันก็ทำให้เรื่องต่างๆมันอาจจะเหลือแค่ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เออโล่งโอเคครับขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ